สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ทางช้างช็อปจะพาทุกท่านไปรู้จัก
คำชะโนด คำชะโนดตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เป็นสถานที่ลึกลับที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นดินแดนของพญานาค เชื่อกันว่าเป็น เมืองบาดาล ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งพญานาค ที่นี่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนเดินทางมาเพื่อกราบไหว้ขอพร โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภและความสำเร็จ ตามตำนานกล่าวว่าพญาศรีสุทโธนาคเป็นพญานาคที่ปกครองดินแดนคำชะโนด และยังมีความเกี่ยวข้องกับพญานาคแห่งแม่น้ำโขง บางเรื่องเล่าถึงการต่อสู้ระหว่างพญานาคกับพระอินทร์ ซึ่งทำให้คำชะโนดถูกแยกออกจากแผ่นดินใหญ่ กลายเป็นเกาะลอยน้ำที่ไม่เคยจมน้ำ
เที่ยวคำชะโนดต้องมีเสื้อช้างช็อป ขอแนะนำคอลเลกชันพญานาคหรือเสื้อท่องเที่ยวคำชะโนด ไม่ว่าจะเป็นภาพพญานาคลายเส้นสวยๆ หรือกราฟิกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองบาดาล หากกำลังวางแผนไปคำชะโนดอย่าลืมเตรียมเสื้อช้างช็อปไปถ่ายรูปสวย ให้เข้ากับบรรยากาศ แล้วพบกันใหม่ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ผมขอบคุณที่รับชม